ถ้าเป็นผมผมก็ตอบใหม่ดาวิกา
จริงปะเนี่ยเราจะตอบด้วยเหตุผลที่ว่า
เพราะว่าทุกครั้งที่มีชื่อเขาผมต้องเลือกเขาตลอด
เลยคิดว่าเป็นเรื่องนี้ปรากฏพี่เล่นแล้วผมดูตกไปโดนด่า
ตามกาลิเลโอมีอยู่ฉากหนึ่ง
อ้าว
เอาละเอาละเอาละ
ใช่เห็นอยู่
ไม่พี่ไม่ได้เล่น พี่พยายามจะบัฟมั่ว
เอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่เคยไปพี่เคยเห็นวัดร่องขุ่นปะ
ลืมแบมแบมไปเสียสนิทเลยเชียว
เขาร้องแบมแบมร้อง
แบมแบมร้องแบมแบมร้อง
โอ้
นานๆเราจะได้พลังงานแบบนี้ เราต้องการมากๆเฮ้ยเอาจริงนะติดตามมานานเราก็อยากเจอตัวจริงมานานมากๆแล้วนะคะวันนี้เราก็คือมีทางผู้กำกับแล้วก็นักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง 404 สุขีนิรันรันรันค่ะ ให้แบบแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่าไม่เจอแบบอาจจะหลายคนอาจจะไม่เห็นหน้าค่าตามมานาน
ผมเต๋อ ฉันทวิชช์นะครับก็รับบทเป็นนักรบครับใน 404 สุขีนินักรบเป็นชื่อ
อ๋อ
ไม่ได้ว่าเป็น warrior นะครับ
ชื่อนักรบ
นักรบครับนักรบ
เสือ พิชยครับเป็นผู้กำกับ 404 สุขีนิรันดร์รัน
นี่
อยากรู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับยังไง
คือชื่อแปลกมาก
ใช่
404 สุขีนิรันดร์แล้วมีรันรันด้วย
ใช่
มันเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
นี่ผู้กำกับเรา
ก็ตามชื่อเลยครับจริงๆมันเป็นหนังคนวิ่งหนีผี
รันรัน
ใช่เป็นการ run ไม่ใช่ run เดียวด้วย3 run อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นเรื่องราวของคุณฉันทวิชช์เนี่ยครับที่เป็นคุณนักรบเนี่ยเข้าไปเผชิญกับผีในโรงแรม แห่งหนึ่งที่ชื่อว่าสุขีนิรันดร์ แล้วก็เจอกับเจ้าของโรงแรมคนเก่าซึ่งทำให้เกิดการ run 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 เกิดขึ้น
แต่ห้องเนี่ย เช็คอินแล้วไม่รับเช็คเอาท์
ไม่รับเช็คเอาท์ เรื่องขาดทุนแย่แล้ว
แล้วก็จะมีความลับอยู่ในห้อง 404 ด้วย
อุ้ย404ใบหวยละหนึ่ง
ใช่ตามมาหลายงวดแล้ว
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้นะคะแล้วเป็นยังไงบ้างบทบาทในเรื่องนี้
คือในเรื่องเนี่ยผมจะเป็นคนจริงๆพื้นฐานจิตใจก็ดีนะแต่ว่า
ออกตัวอย่างนี้รอฟังเลย
แต่พฤติกรรมแล้วก็สิ่งที่หาเลี้ยงชีพมันก็จะมีความแบบเหมือนก้ำกึ่งนิดนึงคือผมจะมีงานหลักๆในการแบบหาเงินคือการย้อมแมวขาย
นั่นไง
คือสมมุติว่าเรามีบ้านหลังหนึ่งที่มีประวัติแบบ น่ากลัวน่ากลัวประวัติมีคนตายในบ้านนะแล้วก็ไปซื้อมาราคาถูกๆแล้วเราก็แบบเรากับทีมเราเนี่ยก็ทำการ renovate ให้เหมือนเป็นบ้านแบบไม่มีประวัติบ้าน clean ๆแล้วไปขายคน ทีนี้วันหนึ่งมันแบบย้อมแมวเริ่มเบื่อแล้วเราไปย้อมช้างเลย
นี่
เอาโรงแรมเลย โรงแรมใหญ่ๆนี่มีประวัติซื้อมาถูกๆมาย้อมโรงแรมแต่ปรากฏว่าโรงแรมมันไม่ได้ให้ย้อมง่ายไง มันมีบางสิ่งที่อยู่ในนั้นที่มันไม่ยอมให้เราแบบ ไปทำกับโรงแรมเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องแบบหาทางจัดการมัน
ไม่อย่างที่บอกว่าไม่ได้ run คนเดียวครับมันมีคนมาร่วม run กับพี่เต๋อเนี่ยอีกไม่ว่าจะเป็นครับ
ต้าอู๋ครับ
นี่
ผมมีต้าอู๋มีพี่นุ้ย แล้วก็มีอาไทย
แต่ละคน
คือ4คนนี่คือเป็นตัวเด็ดเลย
ต้าอู่มาวิ่งอะไรกับเราวะ
โอ้ต้าอู่ตัวจี๊ดมากนะ
จริงจริง
ผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่คนจะได้เห็นต้าอู่ในมุมแบบที่ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยๆซึ่งสิ่งที่เซอร์ไพรส์มากคือไอ้มุมที่เราเห็นที่มันจะมีความแบบเลอะเทอะมีความแบบอะไรเงี้ยจริงๆคือตัวมันนั่นแหละ
เป็นหนังผีตลกแต่ว่าเราจะตลกก็ตลกเลยแล้วก็ผีก็ผีเลยหมายถึงว่ามันเป็นส่วนผสมที่พอถึงความน่ากลัวเราก็จะให้
เอาให้สุด
ตลกเราก็จะให้
ไปชมได้ที่โรงภาพยนตร์เลย28 พฤศจิกายนนี้ครับก็รับรองว่าไปสนุกแน่นอน
ก็คือฝากไว้ด้วยกับ404 สุขีนิรันดร์ RUN RUN นะคะ และแน่นอนว่าวันนี้มาตู้ซ่อนหมีเราไม่ได้ให้มาขายของแล้วกลับเลยนะคะ challenge วันนี้คือท้าจับแกะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มึงเล่นมาหลายรอบแล้วเล่นบ่อยแล้ว
ตายแล้ว
กติกาท้าจับแกะแต่ละข้อจะมีชุดคำทั้งหมด 5 คำที่มีความเกี่ยวข้องกันด้วยเหตุผลตามที่โจทย์กำหนดไว้หลังจากได้ยินโจทย์ผู้เล่นสามารถแย่งกันกดกระดิ่งเพื่อตอบคำตอบที่คิดว่าเป็นแกะดำหรือมีความแตกต่างจากข้ออื่นๆได้แต่ละคนมีสิทธิ์ตอบได้1ครั้งในข้อนั้นๆถ้าตอบถูกจะได้1คะแนนและถ้าบอกเหตุผลได้ถูกต้องตรงกับโจทย์ที่ตั้งไว้จะได้ไปอีก1คะแนน หมายเหตุใน1ข้ออาจมีคำตอบและเหตุผลในการเป็นแกะดำได้มากกว่า1คำตอบผู้เล่นจะต้องคิดวิเคราะห์และทายใจทีมงานว่าจะเลือกคำตอบไหนและเหตุผลใดมาเป็นคำตอบสำหรับข้อนั้นๆให้ถูกต้อง Choice ข้อแรกมีทั้งหมด5 choice ค่ะ
ครับ
ไอ้คนหล่อลวง ATM เออรักเออเรอ กวนมึนโฮ หนีตามกาลิเลโอ และ โปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตโปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตโปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาต เสือค่ะ
ทำไมเร็วจัง
หนีตามกาลิเลโอครับ หนีตามกาลิเลโอเพราะ พี่เต๋อไม่ได้เล่น
เลยคิดว่าเป็นเรื่องนี้
เลยคิดว่าเป็นเรื่องนี้ปรากฏพี่เล่นแล้วผมดูตกไปโดนด่า
ตามกาลิเลโอมีอยู่ฉากหนึ่ง
อ้าว
เอาละเอาละเอาละ
ใช่เห็นอยู่
นี่นะคะ
ไม่พี่ไม่ได้เล่น พี่พยายามจะบัฟมั่ว แล้วก็เนียนตามมาอีก
นะคะและหนีตามกาลิเลโอเหตุผลเพราะว่าเป็นเรื่องเดียวที่เต๋อไม่ได้แสดงนะคะเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เอาง่ายไปอ่ะ
เอาเป็นว่าผมสบายใจแล้วผมข้อเดียว เพราะว่าวันนี้มาเครียดมากว่าถ้าไม่ได้เลยมันไม่มีคอนเทนต์ หลังจากนี้พี่ต่อกันเลย
เฮ้ย
แล้วไอ้คนที่พูดแบบเนี้ยมันกดทุกข้อ
จริงจริงจริง
จริง
เห็นเวลาคนมง
แต่เมื่อกี้เต๋อรู้
รู้ครับ
มั่นใจด้วย
มั่นใจแต่มือช้าไงผมเป็นคน slow but sure
มือช้าเหรอครับ
ใช่นี่ดูดิไม่ใช่นะมือช้า
โอเคแล้วข้อแรกนะคะเสือได้คะแนนไปค่ะ
เก่งมาก
ข้อที่2นะคะ
ครับผม
ค่ะ
บ้านเช่าบูชายัญ
โอ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไง
เด็กหอ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ลัดดาแลนด์ Paranormal Activity อนง อนง
อนง
ผมว่าผมก่อน ผมว่าผมก่อน เด็กหอ
ทำไม
เพราะว่าทุกเรื่องเกี่ยวกับบ้าน เด็กหอหือเนี่ยหอหือมันอยู่ที่หอ
เฮ้ย
อีกเรื่องหนึ่งนะ
หอหือเป็นละคร
เป็นอีกอันหนึ่งเป็นอีกอันหนึ่ง
เด็กหอเด็กหอ
เพราะว่าเด็ก
เด็กหออยู่ที่หอ
เด็กหอมันอยู่ที่หอแต่เรื่องอื่นมัน
อยู่ที่บ้าน
พี่ใบจะมาง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงไม่ใช่หรอก
และเด็กหอเพราะเหตุผลคือว่าเป็นเรื่องเดียวที่ผีอยู่ที่หอเกี่ยวกับหอ
เกี่ยวกับหอเกี่ยวกับหอ
ไม่เกี่ยวกับบ้าน
ไม่น่าใช่
เกี่ยวกับบ้าน
ไม่น่าใช่
ผมก็ตอบไปก่อนพี่
ผมว่าใช่
ได้ฟุตแล้ว
ผมว่าใช่
เป็นคำตอบที่
จริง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 
จริงไหมเนี่ย
เหตุผลถูกด้วย
ถูกทุกคำเลย
มันเป็นผีหมดเลย
ไม่จริง
มันเป็นผีหมดเลยแต่ทุกอันน่ะเป็นผีอยู่ในบ้าน
อ๋อ
แต่ว่าเด็กหอมันเป็นผีเด็กที่อยู่ในหอ
อ๋อ
ใช่ป่ะซึ่งบ้านเช่าบูชายันแน่นอนว่า
บ้านเป็นบ้านเช่านะ
เรื่องนี้ผมไปทำ acting coach ด้วยนะเด็กหอเนี่ย
ใช่ไหม
ผมทำ acting coach มี2คนมีผมกับก้อยรัชวิน ตอนนั้นไปทำด้วยกัน
ลัดดาแลนด์ก็คือ
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน Paranormal Activity ก็คือ
นี่ก็บ้าน
อยู่ในบ้าน
มีกล้องวงจรปิดอะไรเห็นกันชัดเจนอนงก็คือบ้านบ้านอนงใช่ไหมล่ะ ก็คือเขาถูกฆาตกรรมในบ้านแต่เด็กหออยู่ที่หอ ซึ่งข้อนี้
เฮ้ย
พิมพ์ได้คะแนนค่ะ
แต่ข้อนี้ง่ายไป
ข้อที่3นะคะเอาแล้วนะพร้อมนะคะ
ครับ
choice ค่ะ303กลัวกล้าอาฆาต
เพิ่งเห็นใน TikTok
หลอกทางแน่
ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ ผี3บาท13เกมสยอง404สุขีนิรันดร์
เร็ววะ
404สุขีนิรันดร์
ผมก่อนผมกด
ว่าอะไรตอบว่าอะไร
ชัตเตอร์
นี่เพราะว่า
ชัตเตอร์ต่อติดตาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ชัตเตอร์ F stop
กดติดวิญญาณ
ติดวิญญาณ
ลุ้นอยู่เนี่ย
ชัตเตอร์ครับผมเพราะว่า ทุกเรื่องชื่อมันเกี่ยวกับตัวเลข อันนี้ชัตเตอร์ไม่มีตัวเลข แต่ถ้าเป็นชัตเตอร์แล้วมี f stop 1.3 เนี่ยอันเนี้ยอาจจะต้อง
จะเกี่ยวกับตัวเลขแล้วแต่ถ้าเมื่อกี้ตอบต่อติดตายนี่ก็คือมีตัวเลขนะ
ใช่อันนี้ไม่นี่ชัตเตอร์
โอเค
กดติดวิญญาณ
นี่
และชัตเตอร์
ผมว่าผิด
กดติดวิญญาณเป็นคำตอบที่
ผิด
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
อันนี้เล่นเป็นทีมอันนี้เล่นเป็นทีมนะ
ใช่
อันนี้เล่นเป็นทีมเล่นเป็น
แบ่งเขาเหรอ
แบ่งกระดิ่ง
เล่นเป็นทีม
พอเริ่มได้เยอะแล้วเราเริ่มแบ่งเป็นทีมแล้ว
จริงๆเมื่อกี้จะ ตอบแล้วแต่ว่าอยากได้ยินชื่อหนังเต็มๆก่อน
404 สุขีนิรันดร์
เร็ววะ
404 สุขีนิรันดร์
แกเป็นคนไม่ดีเลยแกเป็นคนไม่ดีเลย
เมื่อกี้ถ้าพี่ฮิมตอบผิดจะตอบผี3 บาทเพราะเป็นเรื่องเดียวที่มันมีหลายตอนมีหลาย
ที่เหมือนกัน
ใช่
ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ผมจะตอบ43
เพราะว่าไม่ใช่
เพราะไม่มีผี
ใช่ คือบอกแล้วว่าความเป็นไปได้มันมีเยอะมากทีมเดาใจทีมงานถูกนะคะก็เลยต้องให้ชิมแล้วข้อนี้นะคะทีมได้คะแนนไปค่ะ พร้อมนะคะ
ครับ
บีน้ำทิพย์ นิโคเทริโอ มาชาวัฒนพานิช ใบเฟิร์นพิมชนก และใหม่ดาวิกา ใหม่ดาวิกา มอส
ใบเฟิร์นพิมชนกค่ะเพราะว่าเป็นคนเดียวที่ไม่ได้เล่นภาพยนตร์ผีของ GDH
อุ้ย
มาแล้วมาแล้วต้องพูดเลยนะว่าบีน้ำทิพย์เนี่ยเขาเล่นเรื่องเพื่อนที่ระลึก นิโคเทริโอเนี่ยเล่นเรื่องห้าแพร่งตอนรถมือสอง
ใช่ว่ะ
พี่ใหม่ดาวิกาเล่นพี่มากพระโขนงเป็นนางเอกมาช่าวัฒนพนิชเล่นเรื่องห้าแพร่งเหมือนกันค่ะในตอนคนกอง และแฝด
นี่ดูหนังเยอะจริง
แต่ใบเฟิร์นพิมชนกเป็นคนเดียวที่เป็นเล่นหนังแนว comedy
หนูให้น้องหนูได้
ให้ข้อมูลเยอะมากเลย
แล้วก็ผิด
Friend Zone Friend Zone มีผีนะไม่ดูละเอียดป่ะ
มี
Friend Zone
มีผี
มีฉาก
ใช่ไหมคะ
Friend Zone
ไอ้คนหล่อลวงมีเปล่า มี
มีอยู่ฉาก
และใบเฟิร์นพิมชนกเป็นคำตอบที่ ข้อมูลถูกเป๊ะหมดเลย
เฮ้ย
เพราะว่าอ่ะบีน้ำทิพย์ใช่ป่ะก็เล่นเพื่อนที่ระลึกใช่ไหมนิโคพี่นิโคพี่กี้ก็คือเล่นเรื่องห้าแพร่งเอารถมือสอง
พี่มาชาก็เล่น
พี่ชาเล่นสองเรื่องเลย
เล่นสองเรื่องเล่นแฝดเล่นคนกองด้วยแล้วก็ใหม่ดาวิกา เราพลาดได้ไง
ถ้าเป็นผมผมก็ตอบใหม่ดาวิกา
ใช่ไหมเราจะตอบด้วยเหตุผลที่ว่า
เพราะว่าทุกครั้งที่มีชื่อเขาผมต้องเลือกเขาตลอด
เอาไป2คะแนนเอาไป2คะแนน
โอเคนะคะและข้อนี้ใบเฟิร์นพิชนกเป็นคำตอบที่ถูกต้องและมอสได้คะแนนไป โอเคพร้อมนะคะ choice ค่ะปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่น
เอาแล้วเขา
มาแล้ว
Season Change รัก7ปีดี7หน พรจากฟ้าและห้าแพร่งค่ะ
พรจากฟ้าครับผม
ผิด
เพราะว่า
แต่ละอย่างมันเกี่ยวกับฤดูกาล นะขำตัวเอง
ผิดป้าค่ะ
ต่อไปเหอะผิด
เป็นช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่มัน
เอา
เดี๋ยวนะ
พี่เคยไปพี่เคยเห็นว่าร่องขุ่นปะ มืออย่างเงี้ย
โอเคตอบแล้วเนาะว่า
พรจากฟ้า
พรจากฟ้าเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับ
ฤดูกาลเกี่ยวกับเวลาเกี่ยวเวลา
แล้ว Season Change มันไม่เกี่ยว
มีอะไรบ้างนะฮะ
ไม่ได้
พรจากฟ้าไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยว
นะคะเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเวลาฤดูกาลนะคะและพรจากฟ้าเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ เอางี้เมื่อกี้มันใกล้กันนะเอามือจับติ่งหู
ให้แข่งกัน3คน
ติ่งหูตัวเองกูจับติ่งหูทำไมล่ะ
จับติ่งหูนะคะ1 2 3
อันนี้ผมชัดเจนเลย
VR แล้วก็หมอมาด้วย
ตอนที่ผมตกลงไป
หมอด้วย
ผมตกมือเขา ผมมั่นใจมากผมตกไปโดนมือเขา
เพราะยังไงมือเขาอยู่ข้างล่าง
ใช่
เราเอากระดิ่งเดียวเอาออกเหลือกระดิ่งเดียว
อุ้ยกระดิ่งนี้มีเลือด
แม็กกี้สลับที่กับมอส
เฮ้ย
โอเค
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันต้องฟาดกันหน่อยแล้วถ้าตอบผิดนะ
จำช้อยไม่ได้นะเนี่ย
1 2 3กดค่ะ3กดค่ะ
พี่เต๋อได้ผมไม่แน่ใจ
เปิดก่อนเปิดก่อน3กดค่ะ3กดค่ะ
ผมตอบเลยผมตอบว่าเป็น Season Change
เพราะว่า
กดใหม่เลยกดใหม่เลย
เพราะว่า
ลืมใช้หมดแล้ว
ทุกอันมันเป็นแบบในหนึ่งเรื่องมันมีหลาย ๆ ตอน
ใช่ใช่
มีเรื่องอะไรบ้างนะเมื่อกี้
มีปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่น มีพรจากฟ้า มี
รักเจ็ด
รัก7 ปี
รัก7 ปี มี Season Change นี่แหละห้าแพร่งทุกเรื่องมันจะมีแบบเป็นตอนตอนตอนแต่ว่าแต่เรื่องนี้มันเป็น Season Change คือเป็นเรื่องเดียว
อันนี้เป็นคำ
ผมมีอีกอันหนึ่งนะ
คุณมีอีกเหตุผลหนึ่ง
แสดงว่าคำตอบของเสือไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาแล้ว
แล้วคำตอบแม็กกี้
ไม่บอก
ไม่
ก็มีความลับ
ไม่ใช่
เฮ้ยทำไมอ่ะ
คิดไม่ทันแล้ว
และ Season Change เป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
สุดยอด
เหตุผลถูกด้วย
โอ้โห
แต่อยากฟังของเสือเลยอ่ะ
มันเป็นเรื่องเดียวที่เป็น GDH ป่ะ
Season Change เหรอ
ไม่หมายถึงว่าถ้าเราจะเลือกพรจากฟ้าไม่รู้ข้อมูล
อ๋อ แล้วอันอื่นเป็น GT ใช่ไหม
โอ้โหนี่ไปลึกนะ
ลึก
สายลึกนะ
จะตอบพรจากฟ้าเพราะเป็นอันเดียวที่เป็น GDH แต่อันอื่นน่าจะเป็นตอนที่เป็น GTH
คือเดิมเป็น GTH อยู่แล้วเพิ่งมาเป็น GTH
ผลก็คือตรงกับที่เต๋อบอกเลย
โอ้โห
เพราะว่าแบบ Season Change เป็นเรื่องเดียวที่เขาเล่าเป็นเรื่องเดียวยาวๆใช่ไหมแต่เรื่องอื่นก็เป็นตอนสั้นๆสั้นๆเป็นเรื่องเป็นเหมือนหนังสั้นสี่เรื่องใช่ป่ะ
โอเคสบายใจแล้ว
สบายใจแล้ว
คือเหมือนแบบพบผู้บริหาร GDH มองมาจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้ได้
และข้อนี้นะคะ Season Change นะคะ เต๋อได้คะแนนไปค่ะพร้อมนะคะ choice 5 choice ค่ะหมากเตะ สตรีเหล็ก
อุ้ย
ซักซีดห่วยคันเทพ แสบสนิทสิทธิ์สายหน้า และเมไหนไฟแรง ทิมค่ะ
ไปทีม
แล้วหรอซักซีดครับซักซีดครับ
เพราะว่า
ไม่เกี่ยวกีฬา
เฮ้ย
ไม่เป็นดนตรีก็ได้ไม่เกี่ยวกีฬา
แล้วอันอื่นเกี่ยวกับกีฬายังไง
หมากเตะโลกตะลึงแสบสนิทครับ
สนิทนี่เป็นอะไร
มวยใช่
มวยแล้วมวย
สตรีเหล็กครับ
สตรีเหล็กเป็น
ตะกร้อผู้หญิง
วอลเลย์บอล
ไม่ใช่วอลเลย์บอล
เรื่องละ
เมไหน
เมไหน
นี่กีฬาอะไร
เมไหนไฟแรงเฟอร์
เป็น
วิ่ง
ผลัด
ซักซีดครับผม
เพราะว่าเป็นเรื่องเดียวที่
เป็นกีฬาดนตรี
ไม่ใช่
เป็นดนตรีเฉยๆครับผม
และซักซีดห่วยคันเทพเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
เปิดเลย
<laughs>
เออเลย
ไม่แล้วมันไวด้วย
เออจริง ใช่
แต่เรื่องหมากเตะไม่ได้เกี่ยวกับบอลนะเป็นเรื่องของพี่หมากปริญที่ไปเตะเพื่อนบ้าน
เลย อ่าใช่ ใช่
โอ้เพื่อนบ้านเสียงดัง
ไม่
ใช่
ไม่ซึ่งเหตุผลก็คือตรงอย่างที่บอกแหละเพราะ
โอเค
ถูกต้อง
ว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องเดียวที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับกีฬาเป็นหลัก
อืม
ใช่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 
นะคะก็คือหมากเตะฟุตบอล
ฮะ
ครับ
ใช่ไหมหมากเตะโลกตะลึงสตรีเหล็กก็คือวอลเลย์บอล
วอลเลย์บอล
ใช่
นะคะแสบสนิทสีใสหน้าก็คือ
มวย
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 มวยแล้วก็เมไหนไฟแรงเฟร่อก็คือ
มวย วิ่
วิ
เห็นไหม่
ง
ง
เป็นยาพิเศษเลย
แล้วศักดิ์สิทธิ์หวยขั้นเทพข้อนี้ทีมได้คะแนนไปค่ะ
เดือนเลย
โอเคมานะคะโดมปกรณ์ลำ
เอาแล้
แล้ว
วไม่รู้อะไรเลยก็สร้างให้มัน
ขึ้นไปก่อนขึ้นตาม
วีวิโอเลต แบมแบมกันพิมุกปามี่ และแพทสุธาสินี
อุ้ยรู้ละ
อุ้ย
ค่ะ
ทีมผม
ช็อตไปเลยอ่ะ
ตอบมาตอบมา
มีใครบ้างนะพี่นะ
ตอบมา
พี่ตอบพี่แพทครับ
ทำไมถึงตอบพี่แพทคะ
แต่พี่แพทก็ร้องป่ะว่ะ
เฮ้ยไม่รู้แล้ว
พี่แพทวงเคลียร์ใช่ไหม
แพทสุธาสินีลูกพี่เต๋อ
ไม่ใช่เต๋อนี้เต๋อเสียเต๋อเลยว่า
เลือกเพราะว่าไม่ได้ร้องเพลง
เฮ้ย
ประกอบหนัง
ไม่ร้องเพลงประกอบ
ผ
รู้เลยี
แต่ว่าพี่แต่ว่าของพี่โดมอ่ะคือสี่แพร่งห้าแพร่ง
อ่ะพี่โดมร้อง อ่ะร้อง อ่ะ
มีใครอีกนะมีพี่วี
วีวิโอเลต
ฝากไว้ในกายเธอ
แบมแบม
อืม
กดใหม่เลย กดใหม่เลย
อ่ะแบมแบมร้องพี่ แต่เป็นเวอร์ชันเกาหลี
ไม่อันอื่นมันเป็นหนัง คือตอนแรกอ่ะพี่แพทร้อง บอดี้แต่ว่าก็ลังเลว่าเอ๊ะเป็นอยู่ในฉากหรือว่าเป็นเพลงประกอบ
บอดี้ อื
ลืมแบมแบมไปเสียสนิทเลยเชียว
เขาร้องแบมแบมร้อง
ไม่แบมแบมร้องแบมแบมร้อง
ใช่พี่ไม่เคยฟังไง
จริง
ตอบมาแล้วว่าแพทสุธาสินีนะคะพอคิดว่าเป็นคนเดียวที่น่าจะไม่ได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ผีนะคะและแพทสุธาสินีเป็นคำตอบที่
ครับ
ผิดค่ะ
นี่
ผิดค่ะ
นี่
ผิดค่ะ
นี่
เอากดเลยเหรอ
ก็แล้ว
โอ้เสียเวลากับการ
จริงต้องกดเลยแต่เราเนื่องจากไม่รู้กติกาเราให้
ครับ
อ่ะได้ โอ้ยเราก็ไวเลย
ซึ่งตอบแล้วหมดสิทธิ์ไปเลยอย่างงี้ป่ะฮะ
เมื่อกี้เราก็ไวเลยเมื่อกี้เราก็ไวเลย
หลังติดพนักนะคะมืออยู่บนติ่งหูตัวเองนะคะได้ยิน3เมื่อไหร่กดนะคะและ1
ครับ
2 3ค่ะ
โอ้ยผมอยู่ดี
ต้องให้เขาแล้วต้องให้เขาแล้วเขาไวจริง
คนนี้เขาเร็วมากจริง
แบมแบมครับผม
นี่
เอาจริงผมมารู้ข้อมูลเยอะมาก
อ่า
ใช่ก็คือแบมแบมเป็นคนที่
รู้ด้วยตัวเองเลย
ทำไมเกิดนานจัง เหมือนพยายาม
รออยู่รอ
ด้นหาเหตุผลมาเรื่อยๆ
เพราะว่าแบมแบมไม่ได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เกี่ยวหนังผีครับ
นี่
อ่าแล้วเขา
ใช่คือผมมาไป research มาทุกคนเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
ต้องบอกด้วยว่าเขาแต่ละคนร้องเรื่องอะไร
เรื่องร้องเรื่องอะไร
เขาร้องเรื่องอะไรร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไร
อย่างพี่โดมเนี่ย
ใช่
อ่า
ตอนนี้ก็ทำค่ายของพิกซี่แล้ว
หมายถึงว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละโดมด้วย
อ๋อคนละโดม
โดนั่นโดมจารุวัฒน์
คนละโดมด้วย
อ๋อโทษทีครับผม พี่โดมร้องเพลงเพราะว่าใจ ใช่
พี่โดมร้องสองเพลง
ใช่ร้องสองเรื่องเลยสองภาคเลยคนที่ฆ่าฉันของซีรีส์ฟูก็ร้องประกอบ
ใช่มีปามี่ครับผม
ปามี่ร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงอะไร
เพลงอะไรนะเพลงสายลับจากบ้านเล็กครับผม
พี่มาก
ไม่ใช่พี่มาก
พี่มาก
พี่มากมันเป็นมุกมันเป็นมุก
อยากจะร้องไห้ใช่ปะ
อยากหยุดเวลา
ใช่
เดิมของใครไม่น่าจะรู้
ไม่รู้พี่
สรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์
ใช่ครับผม
โอเควีวีโอเลตอ่ะ
นี่
วีวีโอเลตร้องเพลง ฝากเอาไว้ในกายเธอ แล้วก็
พี่แพทสุธา
พี่แพท พี่ขี้หนูครับ
ไม่ใช่
โอ้พี่เอ็มแจ๋เลย
คิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว
ใช่คิดถึงเธอทุกทีที่อยู่คนเดียว
ประกอบเรื่อง
อะไร
บอดี้ศพ19
แล้วแบมแบมร้องเรื่องอะไร
คนมึนโฮ
มันจะไปใช่ยังไงล่ะ
แบมแบมกันพี่มุกร้องประกอบไอ้คนหล่อลวง
ใช่
เพลงพี่ไม่หล่อลวงแล้วตอบเพราะว่าแบมแบมเพราะว่าเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ผี
ครับ
ของ GDH นะคะและ
เฮ้ยผมอายจนไม่รู้จะอายไงแล้วพี่เฉลยเลย
คือไอพิมพ์อะข้อดีของมันอย่างเดียวคือตบเร็ว
ใช่
ได้แค่นั้นแหละ
แล้วตอบถูกแต่เหตุผลนี่ว่าอีกที
ใช่และแบมแบมกันพี่มุกเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง
ใจ
ไม่แต่ต้องบอกว่าเสือเร็วนะคือเหมือนกับว่า detect ได้เร็วว่ามันเป็นเกี่ยวกับเพลงประกอบ
ไม่เป็นไรมี1 คะแนนแล้วพอจะ
เสียงหนักแน่นเราตบปั้งเสือเนี่ย
มั่นเลย
หอยมือเสือด้วยไง
แล้วก็เป็นเสือมือไวด้วย
จริง
แล้วก็เมื่อกี้นะคะแบมแบมกันที่มุกทิมได้คะแนนไปค่ะ โอเคค่ะความรู้สึกหน่อยดีกว่าทั้งเต๋อและเสือรู้สึกยังไงบ้างที่วันนี้มาทำ challenge กับตู้ซ่อนหมี
โหสนุกทั้งผมทั้งคุณเสือเนี่ยเป็นคนชอบดูหนังอยู่แล้วส่วนคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าแห่งการดูหนังเลยแต่พอมันเป็นอะไรที่มันแบบบางอย่างมันเป็นอะไรที่มันลึกๆแล้วต้องเดาใจคนมันก็ยากนะ สำหรับผมนะ มันไม่ได้ง่ายอ่ะ
ของเสือเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากครับแต่ว่าเจ็บมือนิดหน่อย
พอจะบอกว่ามีเดี๋ยวเราต้องเอายาแดงเข้า
ใช่ใช่
คือแต่ว่าทุกคนมันน่าจะคิดคำตอบกันได้หมดแต่ว่ามันคือการกด แล้วพอกดไปแล้วลืมช้อยอะไรเงี้ยเกิดขึ้น
แต่คือพอมันเหมือนแบบสัมผัสได้อย่างหนึ่งว่าทุกคนเป็นคนที่แบบเหมือนชอบดูหนัง พอมันก็จะแบบเหมือนพอพูดหนังเรื่องไหนมาจะรู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรหมดทุกเรื่องเพราะฉะนั้นช้อยมันก็เริ่มจะเดาได้ง่ายขึ้น
ถามแม็กกี้หน่อยวันนี้เอาจริงแม็กกี้เขาเป็นคนดูหนังเยอะแล้วก็ชอบดูหนังผีด้วยโดยเฉพาะ
ได้กี่คะแนน
วันนี้หนูเสียสละให้ผู้ชาย
เสียสละทุก EP เลยพี่
ไม่หนูก็รู้สึกว่าแบบ skill การวาไรตี้ใหม่ๆเกิดขึ้นแบบอ๋อผู้ชายเขาเล่นมุกกันอย่างนี้หรอเหมือนเพื่อนเราเลย
ให้ทั้งสองคนนี้ฝากผลงานอีกทีดีกว่า
ความตั้งใจของการทำหนังเรื่องนี้ครับคือเราอยากทำเราโตมากับหนังผีตลกแล้วเรารักในการชวนเพื่อนไปนั่งดูเป็นแถวเพราะฉะนั้น
แก๊งเลย
ใช่เพราะฉะนั้นเราเลยพอถึงวันที่เราทำเองเราเลยอยากได้ความรู้สึก แบบนี้กลับมาอีกครั้งครับ แล้วนี่ก็เป็นหนังผีตลกที่โอเคนอกจากมีทีมนักแสดงที่เล่าไปมีผมกำกับแล้ว เรื่องนี้ก็โปรดิวเซอร์โดยพี่ยอดเลิกชัยที่เป็นผู้กำกับแสบสนิทด้วยครับมันก็จะเป็น combination ใหม่ๆ แล้วก็อยากให้เข้าไปดูกันเหมือนเข้าไปนั่งรถไฟเหาะครับมันจะมีทั้งความกลัวความกรี๊ดสนุกตลกอะไรอย่างเงี้ยครับ 28 พฤศจิกาคุ้มค่าแน่นอนฝากด้วยครับ
ก็ถ้าใครชอบ challenge แบบนี้ชอบรายการแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ตู้ซ่อนหมีด้วยนะคะ ทุกช่องทางเลยวันนี้ขอบคุณทั้งเต๋อแล้วก็เสือมากๆค่ะ
เย้
สนุก
ไม่ต้องบอกว่าแม็กกี้เป็นคนชอบดูหนังผีมากนะ
ใช่
ใช่ชอบดูมาก
ถ้าไม่มีหนังให้ดูก็จะดูกระจก
ส่องด้วยกันกับเพื่อน
พอตอนดูใน YouTube ไม่รู้สึกว่าแรงขนาดนี้นะเพราะอยู่นั่งข้างๆแล้ว
จริงๆแรงกว่านี้พี่
มัน edit ไปแล้ว